ท่านสาธุชนวุตบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็คงมาพบกัมบันดาท่านพุธบริษัทในเรื่องราวของพระเวชสันดรตามเดิมเมื่อวันก่อนได้มาจบลงตอนที่พน,นางมันสีกลับเที่ยวติดตามหาลูกทั้งสองไม่พบในสุดพน,นางก็เสียพระไทย ถึงขัง้นเกาสลบลงไปในวันนี้ก็จะขอต่อเลยทีเดียวเพราะว่าเรื่องราวของพระเวสสันดรน,นี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็ฟังกันอยู่เสมอหวังว่าคงสันทัดในเรื่องราวนี้ดีเป็นนั้นว่าในตอนนั้นพระเวสสันดรได้ทรงเห็นพนามซีสลบลงไปก็ตกใจ ตกใจถึงกับพระองค์มีกายสันนิกร,ริกตกใจมากก็ไม่ได้่องธรรมดาคือว่าพระองค์คิดไม่ถึงความจริงที่พูดอย่างนั้นก็ต้องการเนรียน,นามัตสีไม่มีอันตรายทึงขนาดนี้โดยเข้าว่าไทยว่าถ้าพูดกับพระนางดีๆพะนามัตสีอาจจะเสียใจ <c oughs> แล้วก็อาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้เพราะมีความรักปลูกมากด้วยการที่พูดอย่างนั้นให้เพื่อให้มรรน,นามาสีนี้มีความโกรธขึ้นมาความโกรธย่อมีกำลังกล้าสามารถจะตัดความเสียใจเอาไปสได้แต่ว่าความห็งเข้าเวทสันดอนตอนนี้พลาดไปบรรดาท่านพุทธบริษัท อาศัยที่เป็นนางมัดซียังเหนื่อยด้วยไม่ได้มีการพักผ่อนตลอดวันตอนกลางคืนหลังจากฝันแล้วก็ไม่หลับจิตใจก็มีความห่วงสองกมมานอยู่ตลอดเวลาขั้นมาได้รับสดับพระราชสวามีประคำปริภาทอย่างนี้หาว่าไปมีชู้สู่ชายกับคนในปา่า นันกหมายความว่าแทนกล่าวว่าอาจจะเป็นชู้กับระคนทังก็ได้คนป่าก็ได้ที่ไหนก็ได้ในที่สุดพระน,นางมาสีก็เสียใจเสียลูกแล้วยังมาต้องเสียกําลังใจเพราะพระราชสวามีไม่ไว้วางใจแถมทั้งความเหนื่อยประดังเข้ามาอาหารไม่ได้บริโภคในที่สุดก็หมดกําลัง ต้องสลบไปตอนนี้พระเวสสันดนดรได้ตัดว่าโอ้ไม่ว่าสีเพื่อนรักจเจ้ามาตายลงในขณะที่มีความลำบากเป็นเวลาที่ไม่สมควรแล้วพี่จะทำยังไงกันนี้นี่รำพึงในใจแล้วกล่าวมาด้วยคิดเสียใจที่บรรนามมสีต้องมาตายในป่า เมื่อคิดเย่นนี้แล้วจึงได้เสด็กลุกจากอาสนะ <c oughs> ปลายเข้าไปเรือคองพันนามาสีไว้ทรงสัมผัสที่สวงจับที่อกดูก็ทรงรู้ว่ายังไม่ตายจีงนี่วางแล้วก็รีบเอาน้ำมาประปับพรมให้เพื่อต้องการความสดชื่นแล้วก็เระคองเสียนพันนาวางไว้บนตัก แล้วก็ทรงรูปพระพักทั้งทั่ววรกายพอสิ้นสติขนนางสิ้นสติไปถึงครู่ใหญ่ก็กลับฟื้นขึ้นมาได้พอรู้สิพระองค์ก็ดีนะหมายความพอรู้สิพระองค์ดีก็รีบลุกมาถวายบางังโคมทูลว่าพระทูลกระหม่อมแก้ว ข้าพระพุทธเจ้าอยากจะทราบว่าลูกรักทั้งสองของเราหายไปไหนพระเจ้าค่ะตอนนี้พระเวสสันดรจึงได้ตัดว่าดูก่อนมาส,สี่น้องรักลูกรักทั้งสองนั่นพี่ได้ให้ทานแก่กรามชโชวชกไปแล้วขอพระน้องนางจะหักใจทำความยินดีในการให้ทานล่กกับพี่เถิด เพราะว่าเจตนาของพี่นี้ไม่รู้ว่าแม้จะเราจะมีชีวิตยอยู่ก็คงจะได้พบพรามชูชกและลูกทั้งสองของเราอีกเป็นแน่ทอน้องอย่ยาเช้าโศกเสียใจไปเลยขึ้นชื่อว่าสัตว์รุษเมื่อเห็นประโยชน์สูงสุดก็ควรจาเสียสละแม้แต่ดวงหันไทยเขาทนเองก็สามารถจะให้ได้ <c oughs> เม่อพี่เองมีความปรารถนาพระโพธิญาณในภายหน้าจึงได้ให้ลูกรักเป็นทานาะน้องนางย่อมมีส่วนในการนิเสสละครั้งนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าน้องเป็นแม่พี่เป็นพ่อลูกทั้งสองในถี่นกำหนดกำเนิดจากการร่วมของเราทั้งสองคนฉะนั้นขอน้องยังทำใจให้เบิกบานโมทนาในการบริจาคทางครั้งใหญ่กับพี่ครั้งนี้ได้เถิด เรื่องพระเวสสันดรในญาติโยมพุทธบริษัทฟังเสียงแต่มาแล้วรู้สึกว่าจะแปลกไปในตอนสิบตอนก่อนโน้นกําลังเป็นไข้หนักเวลานี้ก็กําลังเป็นหวัดน้าวบรรดาท่านพุทธบริษัทเห็นเสียงแปลกไปก็โปรดทราบว่าการบันทึกเสียงเพื่อประโยชน์กับบรรดาท่านพุทธบริษัท ถึงแม้ว่าจะป่วยไข้ไม่สบ,บายก็พร้อมที่จะทำการทำอย่างนี้ไม่ได้ทำเพื่ออวดทำเพื่อเป็นการต้องการสนองความดีของมันดาท่านพุทธบริษัทโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องพระเวสเสันดรหน,นอพระบรมพงศโพธิสัตว์นี้ญาติโยมพุทธบริษัทก็ทราบกันดีแต่แว,ว่าบางตอน ในบางตอนอาจจะยังไม่ทราบบางก็ได้เพราะว่าจะต้องหามาจากหนังสือเล่มอื่นและเวลาหานังสือมันก็ไม่มีต้องหามาจากใจที่จําเรื่องนี้ได้เพราะว่าตั้งแต่สมัยเป็นนักเทศขอเล่ากันต่อไปว่าบรรนาวัศีที่สรงระดับดังนั้นแล้วก็ไอความอัดอั้นตันพระไทยก็คลายลง พอรู้ว่าพระเวชนดอนให้เป็นทานนี่เราก็รูร้สึกว่าท่านจะไม่หนักใจมากนักทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเมื่รู้เทาอย่างนี้แล้วที่แรกก็ไม่สาบเค่ดีเป็นดีเสืออาจจะไปกินคนอาจจะไปฆ่าตายก็ได้ เมื่อฟังเท่เวสสันดรตรสตามความเป็นจริงพันนางพันนางก็คลายความอัดอ่านตันใจลงเมื่อทรงระลึกถึงผลประโยชน์ที่สามีจะพึงปาาถนาและก็เห็นว่าพัญญานี่กคุณควรจะส่งเสริมในความจริงใจจริงได้กลับพระทศไทยให้เป็นปกติแล้วก็ค่อยค่อยยินดีอนุโมทนานตอนนี้ท่านบอกว่า ตอนนี้ท่านบอกว่าค่อยคอยยินดีอนุโมทนานี่สแสดงว่าน้ำพระทัยคุมนางมาสีนี้ยังห่วงลูกรักทั้งสองอยู่แต่ด้วว่าเมื่อต้องการให้โมทนาก็พร้อมที่จะโมทนาความโกรธความจริงถ้าไม่ได้โกรธความเสียใจคลายลงแต่มันยังไม่หมดออดยจคิดถึงลูกรักทั้งสองไม่ได้ จิงได้ทรงตรัสว่าจากแกมค่อนขอดไปว่าโอนหนอน่าศัจจ์รองสามารถตัดใจยกปิบุตรสดที่รักให้เป็นท่ายของพรามไปนี่ก็สามารถจะทำได้เลยเจ้าค่ะพระเวสสันดรยินได้ทรงตรัสว่าน้องรักนี่ทำไมยินได้พูดอย่างนั้นล่ะน้องมัตสี ถ้าหากว่าพี่ไม่ยกให้ความได้ให้ด้วยความเสียสละจริงแล้วเหตุอัศจรรย์ก็ไม่บังเกิดขึ้นแล้วพระองค์ก็ทรงเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถึงกับพนินไหวเสถียร์ก็ไปถึงพรรมโลกให้พน,นางมาสี่ฟังพน,นางฟังแล้วก็ค่อยๆแจมแจ้งในความรู้สึกในใจใครความโศกอะไรเสียสิน้น แล้วก็ตงโมทนาขมาหาไวิจายทานของพระราชสวามีได้ความจริงใจเป็นนั้นว่าในตอนก่อนก็โมทนาด้วยการไปชดว่าก็ง่ายๆเพราะใจยังผูกพันอยู่ในลูกทั้งสองเพราะทราบว่าที่สามีทำแบบนี้ก็เพื่อปรารถนาพระโพธิญาณ <c oughs> ไม่ได้หวังชื่อเสียงลาภยศแต่ประการใดตั้งใจอย่างเดียวคือเมื่อได้บรรลุอวิเศษสัมมาสัมโพธิญาณแล้วนอพระบรมม์พงพธิสัตว์ก็มีใจแกล้วจะได้สงเคราะห์บุคคลที่มีความทุกข์อยู่ในโลกให้มีความสุขโดยไม่จำกัดบุคคลเจนั้นหน้ามนพระน,นามัสี จิงได้ทรงยินดีในเรื่องนี้แต่ความจริงท่านก็นยินดีมาตลอดแต่ตอนนี้มันหนักอ้าพูดเพลินไปบรรดาญาโยมพุทธบริษัทยังไม่หมดเวลาแต่ว่าเอินไปจบกันมาสี่สัปดี <c oughs> ตอนนี้ก็มากันที่สิบกันที่สิบนี่เราสักกบับสักกะนี่หมายถึงพระอิน เป็นนั้นว่าการสักบับนี้เรื่องราวของท่านว่าอย่างไงฟังของท่านต่อไปต่างกล่าวว่าเมื่อการิย์ทั้้งสองมีพระราชาไทยชื่นชมสมนัตหมายกว่าชื่นชมสมนัดยินดีในการให้ทานร่วมกันเป็นนั้นดีอย่างนั้นแล้วเป็นนั้นว่าที่พระอัยของท้ากกะเทวราช ทีพระอาจเล่นกันได้แก่บันโดกับคนศิราอาจตามปกตินิ่มเหมือนกับน,นัง่งโดยที่เบาะและสำลรีแลอเตียงสปริงเตียง <c oughs> สปริงอ่อนๆแต่คราวนี้แข็งก็ด้านขึ้นมาจึงได้พิจารณาว่าอะไรหนอที่เป็นเหตุอย่างนี้นหมายความว่าคนดีที่มีความดี ความดีคนดีก็คือคนมีบุญคนมีบุญก็คือคนมีความดีเพราะบุญแปลว่าดีแต่แต่คนดีมีเหตุอันตรายจะพึงมีคือในเหตุร้ายจะพึงมีเรียกว่าจะมีเหตุร้ายทำให้ใจลำบากท,ทำให้กายลำบากแก้ไขไม่ได้ที่พระอาจคนเท่าสหัสสนัยคือพระอินทร์ ที่เคยอ่อนก็แข็งกันด้างเหมือนศิลาจิงได้ทรงดำริว่าดิมันเรื่องอะไรแล้วท้าสหัสนัยจอมเทวาจิงได้ทรงดำดิว่าต่อน,นี้ไปอาจจะมีใครที่มีน้ำใจชั่วช้าเข้าไปหาเท้าเือคือว่าเวทันดนแล้วก็ทุนของพนามาสีไปเป็นเนื้อแท้จริงๆ ถ้าเรื่องจะต้องเป็นอย่างนี้หมายความว่าคนที่จะเกิดเป็นนอพกกระบรมมงโพธิสัตว์และก็จะได้บรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณ <c oughs> ก็จะต้องให้บทเป็นทานพัญญาเป็นทานอานิี้สองอันนี้จริงจะประเสริฐเลิศพอที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในการต่อไปนนาดได้แล้วก็สำหรับพระเวสสันดรน,นี้ ก็มาจากชั้นโดสิตเราเองเป็นคนสุดเชิญให้พระองค์ไปเกิดเมื่อพระองค์ไปเกิดเพื่อปรารถนาพระโพธิญาณจะมาเป็นเวรมีให้เต็มที่แต่ว่ามาคราวนี้พระองค์จะต้องลำบากมากถ้าหาว่ามีใครมาของพระนามาสี่ไป แต่ก็แน่ได้เกินว่าถ้าใครมาขอมาอะไรพระองค์จะต้องพระราชทานให้ไม่มีปัญหาแต่ว่าเหตุสําคัญมันก็จะเกิดขึ้นนั่นก็คือว่าพระเวทันดรจะถูกทอดทิ้งในป่าแด่องค์เดียวในบริการนึ่งพระนางมัสีนี้ก็เป็นคู่บุญบรมีของของพระเวทันดรตลอดมาพระนางมัสีอย่างสาวพระนางมัสีอย่างสวย การที่เขาจะขอไปเป็นคนรับใช้อย่างเดียวย่อมไม่มีประโยชน์ประโยชน์ที่ต้องการคือก็ต้องการจะไปร่วมรักเป็นสามีพัญญาก็พระนามัีบำเพ็ญบาร,รมีร่วมกับนบพระเวสสันดรมาเป็นอย่างดียิ่งยอดหญิงประเภทนี้ก็ไม่ควรจะร่วมรักกับคนที่ไม่มีความดีสม่ำเสมอพระเวสสันดร เป็นนั้นว่าพระอิน์ก็ตัดสินใจว่านอกจากนี้ใช่และไอป่านี้มันก็เป็นป่าใหญ่เพื่อพระนามาสีถูกขอไปก็ไม่มีใครจะปฏิบัติเหตุสำเร็จการนี้จะทํำห้หนอพระบรมพงศ์โพธิสัตว์มีความลําบากยากที่จะบำเพ็ญบารมีเพื่อพระโพธิญาณให้ราบรื่นไปได้ฉะนั้นจงได้โรนตัดสินประไทย ว่าเราควรจะแปลงเพศไปเป็นพรามข้าไกทูลขอไว้สิก่อนแล้วก็ถาวายคืนนี้แกเท้าเธอไว้เป็นการทำอานัดคือสัญญาและข้อบังคับตัดห้นทางที่บุคคลอื่นจะมาขอสิก่อนเมื่อทรงดำริดังน,นี้แล้วจอมปรอพิติสอน พอเวลา,าวลา,า,ลาตรีสรว่างแจ้งก็ทรงแปลงเพศเป็นพรามไปปรากฏอยู่ในสำนักของพระเวสสันดรท,ทันทีหลังเนี่ยได้กล่าบสมโภชนิยกถาต้อนรับตามกันอัตยาใสาแล้วท้าสกะเินิทุนว่าข้าอาข่าแต่พระองค์ผู้ปรเสศฐธ ข้าพระเจ้าไปคนแก่ที่มาที่นี่ก็ไปทูลขอพระนางมัสีีเมสีของพระองค์ข้าพระเจ้าน้มีความเชื่อเหลือเกินว่าพ่วงน้ําใหญ่ย่อมไม่ขาดแห้งแรลงน้ําลงชั้นใดน้ำพระทยของพระองค์ก็คงจะเป็นเช่นนั้นขอพระองค์นี้ทรงโปรดยกพระนางมัสี ผู้มีสิริโสมเลิศนาีแก่ข้าพระเจ้าเถิดสำหรับพระเวสสันดรไม่ทรงสนับดังนั้นแล้วจะได้กล่าวว่าพรามานัณด,ดูก่อนพรามเรานัยินดีไม่ได้มีความหวัดวันอย่างใดเลยเรืงการบริจาคทาน <c oughs> เอาเอเด่นพรามเราขอมอบให้แก่ท่านด้วยความเต็มใจ และ่าจัดแล้วก็ทรงหยิบพระคนโทน้ำหลังลงไปเหนือมือพราหมณ์เพื่อเป็นการสแสดงว่าได้ยกขักพระนางมัตสีให้แล้วท่านยินี้กล่าวว่าท่านพรามเอ๋ยในโลกนี้ก็มีอยู่เสียงเดียวเท่านั้นที่เรารักและปรารถนาอย่างยิ่งก็คือว่ามัตสีสิ่งนั้นก็คือ นี่ที่เรารักอยู่อย่างมากจริงๆก็คือพน,นามสัสีแต่สิ่งที่เรารักยิ่งไปกว่าพน,นางมสัสีหรือบคุคคลใดๆอื่นใด,ด,ดทั้งหมดเป็นความรักยิ่งกว่าชีวิตเราของเรานั้นสิ่งนั้นก็คือพระศัพทยานอันเป็นคุณธรรมวิเศษสุดการนี้เสียสระบุตรไปเมื่อวานนี้ ก็ไม่ใช่ว่าจะเกลียดจะชังบทกหาไม่ได้บุรนาทินดาเรามีความรักเหมือนดวงใจแต่ได้ว่าถ้าบทนาทินดาจะเป็นปัจจัยแห่งพระโพธิญาณเราก็ต้องการพ,พาระโพธิญาณจึงได้ให้บุรนาทินดาของเราทั้งสองนั้นไปแต่พรามสำหรับวันนี้ท่านมาขอมาสี มัสีีนี้จะถีที่ว่าเราไม่รักไม่ได้พราะมัสีีเป็นคนดีมากยามที่เรามีความทุกข์ความยากมัสีีก็ไม่ทอดทิ้งจะหายอดหญิงที่มีความดีเยี่ยงพระนางมัสีีนี่ก็หายากแต่เด้ว,ว่าก็ไม่ใช่เราจะสิ้นสักในการที่ในการบริจาคทาน <c oughs> ถึงแม้ว่าจะรักนางเพียงใดก็ตามทีแต่ว่าเราก็เห็นว่าพระสัมมาสัมพุทธญาณน,นี้มีความยิ่งใหญ่กว่าจึงได้กล้าเสียสละบริจาคของรักตัวชีวิตทั้งสามและทั้งสองรายการนี้ได้หวังว่าท่านคงจะเข้าใจดีเมื่อทรงตัดนี้แล้วก็ทรงพิษณุพระพักของพระน,นางวัดศีว่า จะมีอาการปกติอย่างไรด้บ้างฝ่ายพันนายก็ทรงทราบในอัิยาศัยจ่นทูลว่าเช่นไหนใน,ในทรงเพ่งฆ่าพระบาทอย่างนั้นพระเจ้าค่ะอันพอมชั้นนี้เป็นสิทธิของพระองค์ผู้เป็นสามีทุกอย่างเมื่อจะปรารถนาแะ้ขายก็ขายได้แะ้ฆ่าก็ฆ่าได้ตามใจปรารถนา ขอจุญญาได้ระแวงพระไทยอย่างใดเลยพระเจ้าค่ะตอนนี้ตอนท่องเรื่องพระเวสสันดรก็ไม่จะพูดกับแต่เพียงเนื้อเนื้อแว่าไม่ค่อยมีคำที่บบายนะักแต่บางตอนก็รู้สึกว่าจะไปเคาะเอาใจของใครเข้าบางมาตอนนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทอีตอนนี้เคาะนิดหน่เคาเคาะหน่อยหนึ่ง ว่าท่านที่เคยได้ฟังพระบางท่านบอกว่าทิวันดาไม่มีสวรรค์ไม่มีโลกหน้าไม่มี <c oughs> แต่ว่าตอนนี้ท่านก็นฟังเรื่องราวของพระเวสสันดรเรื่องชาดกนี้เขาถือว่าพระพุทธเจ้าทรงตัดเองแล้วก็พระพุทธเจ้าก็ทรงยืนยัน เวลานี้พระองค์รับในสมัยที่เป็นพระเทเจ้าแล้วถ้าหากว่าจะมาพูดกันตอนที่เป็นหนอพระบรมรพงโพดิ์ก็จะถือว่าองค์สมเด็จพระทรงเสวัตรีสภภคนี้เป็นปุถุชนคนนิ้หนานแน่นไปได้วยกิเลสมาพูดถึงเทวดาด้วยพรม,มันอาจจะเฟ้อไปก็ได้อาจจะเลอะเลือน,นเกินความเป็นจริงไปก็ได้ แต่เวลาที่ตัดนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมมาสัต์สันดาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วและก็ทรงตรัสที่กรุงกบ,บินลพัฒม์มหานครในสมัยที่ไปโปรดจอมบอกพิธนินสอนศรอพระเจ้าสุโธธนะมาหาราชและก็โมู่พระประยุริยาตเป็นอันว่าเรื่องนี้พระพุทธจเจ้าก็ยืนยันจอมเทวดาคือพระอินทร ว่าพระอินทร์ที่เป็นเทวดาใหญ่ก็เทวดาทั้งหมดน่ะมีจริงท่านนั้นฐานะท่านเป็นเทวราชาเป็นราชาองเทวดาทั้งหมดและก็ทําไมละ่ะเทวดาที่มียศเล็กกว่าพระองค์จะไม่มีนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังตอนนี้แล้วก็อย่าสงสัยต่อไปเลย ที่ว่ามีพระบางองค์เทศว่าเทวดาไม่มีพรมไม่มีนะเพิ่งทราบว่าพระสงฆ์ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานี้ย่อมมีปฏิบัติทาแตกต่างกันโยสีอย่างคือหนึ่งสุขวิปสัสสโกสองเตวิชโชสามฉลพินโยสี่ปริสัมมิทัปปโต เรีว่าสุขาวิปัสสโกนี่เป็นนักปฏิบัติเชืญอทรงศีลทรงธรรมเหมือนกับคนหลับตาด้วยแล้วก็ผ้าดำผูกตาด้วยเดินเข้าไปในถ้ำมืดด้วยสามารถจะเดินถูกทางไปถึงจุดหมายปลายทางคือสำเร็จอารหัตผลได้แต่ว่าความรู้พิเศษในใดในเรื่องการเห็นขีเห็นเทวดาอันนี้ไม่มี เ็าไม่มีความรู้ประเภทนี้เลย <c oughs> ส่วนอีกสามลำดับคือเตวิโชชลพินโยวพอดีสัมพิทัพปโตเตวิโชนี่มีดวงใจเป็นทิพย์สามารถเห็นผีเห็นวบรรดาเห็นพรหมเห็นสัตว์นรกเห็นเปรตเห็นสุรกายทุกอย่างได้ทั้งหมดเห็นได้แล้วก็คุยกันได้ สำหรับชะลรพิญโยนนอกจากเห็นแลวมีฤทธ์เหาะเหินในอากาศได้ในมิตรา य ทาต่างๆได้สำหรับปริสัมยทัพพิทัประตรมีความสามารถท่ากะติวิโชกฉะลรพิญโยบวกกันแล้วเพิ่มด้วยความฉลาดยิ่งกว่านั้นมีความฉลาดเปลืองปาดมากเป็นอันว่าคนที่เขามีความฉลาด อย่างน,นักปราชญัดของบรรดาพวกนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายนั่นที่ก็มีความฉลาดจริงถ้าใครไปถามอะไรของเขาในเรื่องวิทยาศาสตร์ที่เขายังไม่สามารถจะค้นคว้าได้เขาก็ไม่ปฏิเสธเขาว่าจะตตบว่าสิ่งนี้อย่างคนไม่คบแต่ถ้ว่าบรรดานักวิทยาศาสตร์ใหญ่ๆที่มีความเก่งกล้า เขายืนยันพระพุทธศาสนาว่าเป็นพุทธศาสนานี่ตรงตามความเป็นจริงแล้วเข้ากันได้กับทุกสิ่งที่สามารถจะพิสูจน์ได้รวมความว่าเข้ากับน,นักวิทยาศาสตร์ได้เวลานี้ก็มีด็อกเตอร์ในฝ่ายวิทยาศาสตร์ของไทยมีความคนนี้รู้สึกมีความสามารถมากท่านไปเจริญพระกรรมฐานกับ พระอะไรก็ไม่ทราบท่านบอกว่าท่านได้มนโนวิธิมีฤทธิ์ทางใจท่านก็ยืนยันว่าเรื่องความเป็นไปของพุทธศาสนาที่กล่าวว่านรกมีจริงเปรตมีจริงสุรกรายมีจริงเทวดามีจริงพรม,มีจริงนิพพานนเรื่องจริงทั้งหมดเป็นเรื่องจริงพระฝึกให้ท่านใด และท่านก็ตั้งใจเวลานี้กำลังฝึกฝนคนของท่านและท่านตั้งใจว่าจะเอาความรู้นี้ไปแนะนำกับน,นักวิทยาศาสตร์ในต่างประเทศที่คงจะเป็นพวกเพื่อนที่เรียนมาร่วมร่วมกันให้มีความเข้าใจในพระพุทธศาสนานี่นักวิทยาศาสตร์จริงๆที่เป็นขั้นด็อกเตอร์ถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้ นี่ขมัรดาญาโยมพุทธบริษัทจึงเข้าใจว่าพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนานี้ขอที่โปรดจงยาคิดว่าจะมีความสามารถเท่ากันในความสามารถที่จะตัดกิเลสที่เป็นสมุทเทเรหันสามารถจะเท่ากันได้คือทั้งสี่ริการที่กล่าวมานั้นอาจจะเป็นวสดาบันเหมือนกันได้จะเป็นพระสิทาคาม,มีเหมือนกันก็ได้ จะเป็นพระนนาคามีเหมือนกันคนได้จะเป็นอรหันต์เหมือนกันคนได้แต่ว่าเป็นเหมือนกันในขั้นแต่กิเลสแต่ความสามารถพิเศษไม่เหมือนกันฉะนั้นขามรดาญาติโยมพระบริษัททุกท่าน์ที่ฟังมาอย่างนั้นแล้วจงอย่าเสียเทียนใจโดยเข้าใจว่าพระที่ดึงกล่าวอย่างนั้นท่านอาจจะปฏิบัติมาในขั้นสายสุขาวิปัสสโก แต่ว่าเราหน้าคิดอยู่นิดหนึ่งว่าท่านจะปฏิบัติแบบไหนนั้นไม่สําคัญส่วนที่มีความสําคัญจร,จริงๆว่าทําไมท่งจึตั้งใจคัดค้านคาส,สอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าการคัดค้านคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้านี้พระพุทธเจา้าทรงตัดว่าเป็นเบียรถ์ถีคือไม่ยอมรับนับถือว่าเป็นสาวกของพระองค์ ก็เป็นว่าถ้าพูดถึงจุดนี้ก็เป็นว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ทำลายความดีของพระพุทธศาสนาและก็แยกตนออกจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ยอมรับนับถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาคือครูสอนตนทั้งนี้เพื่อรายงากว่าเขายังมีความเคารพในองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสนาแล้ว เขาคงไม่โจมตีองค์สมเด็จพระบาทีแกว <c oughs> ว่าเทวรรดาไม่มีพรมไม่มีโลกหน้าไม่มีท่างนี้เพ่ะอะไรเพราะว่าองค์สมเด็จพระจินสีทรงยืนยันแม้ในเรื่องราวของมเวทชันดรที่บรรดาญาโยมพระตุปิษัตท,ทุกท่านกำลังฟังอยู่อันนี้องค์สมเด็จพระบรมครูก็ทรงยืนยันว่ามีจริงเวลานี้ก็พูดถึงเรื่องเทวดาคือไปอิน แล้วเทวันดาคือวินอ,องค์นี้ก็เป็นคนอัทูลเชิญสมเด็ดจระชินาศีให้มาเกิดและติดตามทรงเขาด้วยการทงางโวงอรรนดาญาติโยมพุทธบริษัทวันนี้ถ้ากวังเอิญจะไปกระทบใจใครเขาบ้าง <c oughs> ก็ต้องขออภยัย <c oughs> แต่ว,ว่าก็ต้องถือว่ามันเป็นสิ่งที่เว้นกันไม่ได้เพื่อความเข้าใจของมัณดาทัางพุทธบริษัท การพูดนี่ไม่มีเจตนาเน็บแนมใครแต่ว่าใครจะไปสะเทือนใจก็ต้องขออภัยด้วยมองดูเวลาท่านหลายหมดเวลาเสียแล้วก็ต้องขอลายก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแดวว่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี